เรามีภารกิจนะครับวันนี้เรา มารับผู้ชายแล้วเมื่อวานคุณชายเขาบอกว่าป๊าไม่ได้มารับเตอร์เลยนะเดี๋ยวนี้ก็เลยมารับหน่อยแล้วบอกว่าอยากกินไข่หวานอ่าอยากกินแซลมอนนะครับผมก็เลยแบบนะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ลูกไม่ได้บอกลูกก่อนนะว่าจะมารับก็เดี๋ยววันนี้มารับลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวพาลูกไปกินแซลมอนกัน ไป แล้วนู่น นู่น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  นู่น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 วันนี้ไปไหน อยากให้มารับวันนี้จะไปไหนครับ
ไปเที่ยว
วันนี้จะไปไหนไปกินแซลมอนไม่ใช่เหรอเห็นบ่นอยากกินแซลมอนแต่ก่อนจะไปต้องไปซื้อ
ไม่รู้ ของเล่น
ของเล่นก่อนวันนี้ใช้งบเท่าไหร่ห้าสิบ
หก หกหมื่น
เฮ้ยซื้อของเล่นหน้าโรงเรียนเลยตั้งหกหมื่นฮะ เอาสัก
ของเยอะของเยอะ
เอาสัก หกสิบได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
เพราะของเยอะของเยอะ
ฮะ ของเยอะแล้วต้องซื้อเยอะไม่คิดว่าป๊าไม่มีตังค์มั้งเหรอลูก
ใช่ ไม่คิด
ทำไมไม่คิดอ่ะ
ไม่รู้ เอาอย่าดีนะ
นะแล้วทำการเรื่องของเล่นไปปกติของเขานะครับถ้ามารับเขาก็จะประมาณนี้แหละ มันจะยืนเรื่องของเล่นหน้าโรงเรียนกันแล้วก็ค่อยไปแวะเซเว่นแวะอะไรแบบเนี้ยลูกชายผมอะ กิจรับลูกชายหนึ่งวันระวังรถนะลูก นะภารกิจรับลูกชายก็จะประมาณนี้นะขับรถมาถึงก็มารับเขารับเขาเขาจะไปซื้อของเล่นตาม step เสร็จปุ๊บเขาจะบอกแล้วว่าเขาอยากกินอะไรเขาจะพาแวะกินนะนะนะภารกิจหนึ่งวันกับการรับน้องคอปเตอร์นะครับ นะวันนี้ก็ตื่นไวหน่อยวันนี้เดี๋ยว หกโมงครึ่งผมต้องไปทำงานอีกนะก็เอารถเก๋งมารับนะ เดี๋ยวไป เราจะไปไหนก็ไปกินอะไร
แซลมอน
กินแซลมอนนะครับไปเลย
ไปเลยหรือว่าต้องใส่ชุดก่อน
ไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว เออน้องคอปเตอร์มาถึงไหนละ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่บิ๊กซีครับ
บิ๊กซีแค่ร่มเกล้า นะอันนี้ไม่รู้ว่าร้านไข่หวานบ้านซูชิมอยู่ไหนนะ แต่ว่าผมเช็คแล้วว่ามันมาเปิดอยู่นี่น้องสาวผมบอกมานะก็เลยมา อันนี้ก็มาดูกันว่ามันอยู่ไหน อย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็วเดี๋ยวล้ม หรือว่าเราจะกินสเต็กลุงใหญ่ ไม่เอาเนาะ ไปเดินดู ก็พาไปกินร้านไข่หวานบ้านซูชินะครับ ก็พอดีว่า ช่วงเนี้ย สี่โมงเย็นจะนั่งอ่านหนังสือกับลูกทุกวันตอนนี้ก็เลยแบบอยากกินแซลมอนเปิดเข้าไปเลยครับลุยเลยลูก
ว้าวชินจัง ชินจัง
เข้าไปเลย
ชิเก
ว้ายมาแล้ว นะ ตาม request นะครับวันนี้ นะเอาไหนแซลมอนอยู่ฝั่งนี้ครับลูก ไหนเอาไหน คอปเตอร์หยิบจานมาสิลูกป่ะ
ยังไงดี
คอปเตอร์จะเอาซูชิหรือจะเอาแบบไหนครับ
เอาแซลมอน
เอาแซลมอนแซลมอนอยู่ในกล่องแบบนู้นครับ คอปเตอร์จะเอาซูชิเตอร์ก็เดินมาเลือกเอาลูก ไป ตอนนี้ได้เป็นซูชิมาแล้วนะครับ นะเดี๋ยวรอแซลมอนดองใช่ไหมลูกลูกสั่งแซลมอนดองใช่ไหม อ่าสักครู่นะครับ
นี่เราก็ได้แซลมอนดองมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ของพ่อหนูนะ
นะของปลาก็จะเป็นปลาปลาทานไม่ค่อยเป็นก็จะเป็นไข่หวานหน้าเบคอนแล้วก็หอยอะไร โอโอดาเตะปะ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ปลาหมึกหรือเปล่า
เออปลาหมึกหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเห็นมันน่ากินก็เลยหยิบมานะ เอาหนึ่งสองเอ้า ขอบคุณครับ นะเราอยู่ไข่หวานบ้านซูชิสาขาเคหะร่มเกล้าลาดกระบังครับ เมื่อคุณชายอยากทานแล้วก็พ่อพ่อก็ขัดไม่ได้หรอก นะ
เอ้ย
ดี detail เขาก็จะเยอะหน่อย นะ จะต้องมี นะนี่เป็นแซลมอนดอง ขอบคุณครับ น่าดำจัง นี่เป็นไง เป็นไงบ้างครับ
อ๋อครับ
อร่อยนะเลิกเรียนนะ ช่วงนี้อ่านหนังสือเยอะนะครับกลัวโดนไปเรียนอัสสัมชัญ เป็นไงบ้างครับ
อ๋อครับ
อร่อยนะเลิกเรียนนะ ช่วงนี้อ่านหนังสือเยอะนะครับกลัวโดนไปเรียนอัสสัมชัญ อืมเป็นไง
รู้แล้วทำไมคนญี่ปุ่นเขาใช้ตะเกียบกินข้าวได้ ก็ข้าวญี่ปุ่นเหนียวมากเลย ป้ารู้ป่ะอันนี้ไม่ใช่ข้าวไทยนะ